หน้าสุดเลยลง <laughs> พี่น้องสื่อมวลชนพร้อมไหมครับพร้อมนะครับ ครับเรียนพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เมื่อวานนี้ที่ประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลได้พิจารณาประเด็นเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญกันอีกครั้งและมีมติดังต่อไปนี้ครับ 1. พรรคก้าวไกลเห็นว่าหนทางที่ดีที่สุดในการออกจากวิกฤตรัฐธรรมนูญ ในปัจจุบันคือการยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 2560 ซึ่งมาจากการรัฐประหาร แล้วจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง ประตูบานแรกที่จะนำไปสู่เป้าหมายดังกล่าวได้ด้วยวิถีทางประชาธิปไตยคือการจัดทำประชามติขอความเห็นชอบจากพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ ซึ่งขณะนี้ร่างพรบออกเสียงประชามติยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของรัฐสภาดังนั้นพรรคก้าวไกลขอคัดค้าน หากประธานรัฐสภาจะเตะถ่วงการพิจารณาร่างพรบออกเสียงประชามติที่ค้างอยู่แล้วนำวาระการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ รายมาตราขึ้นมาพิจารณาก่อนตามความต้องการของพรรคพลังประชารัฐ ทั้งๆที่ไม่มีเหตุความจำเป็นเร่งด่วนแต่อย่างใด ในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาปลายเดือนที่จะถึงนี้ ท่านประธานรัฐสภาต้องกำหนดวาระตามปกติให้พิจารณาร่างพรบออกเสียงประชามติแล้วเสร็จก่อนเข้าสู่วาระอื่นๆ 2 ครับพรรคก้าวไกลเห็นว่าการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคพลังประชารัฐ ในหลายมาตรานั้นมีความพยายามเบี่ยงเบนเป้าหมายของการแก้ไขรัฐธรรมนูญออกจากการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับคสช.และยุติกลไกการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร แล้วดำเนินการต่ออายุให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปอีกครั้งผ่านการแก้ไขการเลือกตั้งที่ตนเองคิดว่าจะได้เปรียบทั้งอำนาจรัฐแล้วก็อำนาจทุน ผ่านการเปิดช่องให้นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลสามารถเข้าไปเบียดบังงบประมาณและแทรกแซงข้าราชการได้ง่ายขึ้น 3. การพยายามเสนอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ 2560 หลากหลายมาตราตามเกมของพรรคพลังประชารัฐนั้นมีแต่จะทำให้เกิดความสับสนหรือแย่กว่านั้นคือไปช่วยตกแต่งให้รัฐธรรมนูญฉบับคสช.ดูดีขึ้น และช่วยการต่ออายุให้ระบอบประยุทธ์ ดังนั้นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญรายมาตรา ในสถานการณ์ปัจจุบัน ควรพุ่งเป้าให้ชัดไปยังการปลดกลไกสำคัญในการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร ที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลจึงเห็นชอบให้เสนอการปิดสวิตช์สว ยกเลิกอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีของสว 250 คนที่มาจากการคัดเลือกโดยคสช.เอง สสพรรคก้าวไกลจะลงชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในประเด็นนี้ ร่วมกับ พรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วยื่นต่อประธานสภาในวันพรุ่งนี้ 4. ที่ประชุมสสพรรคก้าวไกลมีมติไม่ร่วมลงชื่อกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของพรรคเพื่อไทยที่เสนอแก้ไขม.256 เพื่อตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญสสรเนื่องจากเราไม่เห็นด้วยกับการไปจำกัด อำนาจของสสร ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนห้ามแก้ไขหมวด 1 หมวด 2 ของรัฐธรรมนูญ พรรคก้าวไกลยืนยันมาโดยตลอดว่าการกำหนดห้ามดังกล่าวเป็นการสร้างบรรทัดฐานทางการเมืองที่ผิด ซึ่งจะส่งผล เสียต่อการพัฒนาประชาธิปไตยในระยะยาวและเป็นการไม่เคารพต่ออำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญของพี่น้องประชาชน พรรคก้าวไกลเชื่อมั่นเสมอว่าสสรที่มาจากประชาชนมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ได้ทุกหมวด และสสรควรเป็นเวทีที่เปิดกว้างให้กับทุกฝ่ายเคารพอำนาจของประชาชน เพื่อนำไปสู่ฉันทามติใหม่ของสังคมไทยร่วมกัน 5. สำหรับเรื่องระบบการเลือกตั้งนั้น พรรคก้าวไกลเห็นว่า หากจะมีการแก้ไขระบบเลือกตั้ง ต้องมีเป้าหมายในการสร้างระบบเลือกตั้งที่ดี ไม่ใช่มีเป้าหมายเพียงแค่การแสวงหาระบบเลือกตั้งที่พรรคการเมืองขนาดใหญ่ได้ประโยชน์มากที่สุด ระบบการเลือกตั้งที่ดีต้องทำให้เสียงทุกเสียงมีความหมายสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนได้ดีที่สุด รวมถึงเป็นระบบที่ช่วยส่งเสริมความเข้มแข็งของสถาบันพรรคการเมืองแล้วก็สร้างประสิทธิภาพของระบบรัฐสภากับรัฐบาล ระบบการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ 2560 ไม่ใช่ระบบที่ดี ขณะเดียวกันระบบการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ 2540 ก็ยังมีข้อด้อยที่ต้องปรับปรุง ซึ่งพรรคก้าวไกลเห็นว่า ระบบการเลือกตั้งที่ดีควรเป็นระบบจัดสรรปันส่วนผสม ที่ใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบ กล่าวคือเลือกสสแบบ แบ่งเขตเลือกตั้ง1ใบแล้วก็เลือกพรรคการเมืองอีก1ใบ เพื่อนำคะแนนเลือกพรรคการเมืองมาใช้คำนวณจำนวนสสพึงมีของแต่ละพรรคเพื่อให้เสียงของประชาชนไม่ตกน้ำ และได้สัดส่วนสสของแต่ละพรรคตามเจตนารมณ์ของประชาชนมากที่สุด นั่นหมายถึงว่าเสียงของประชาชนส่วนใหญ่ซึ่งไม่ต้องการต่ออายุให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกทุกเสียง ต้องถูกนับ สุดท้ายนี้พรรคก้าวไกลขอย้ำว่าทางออกจากวิกฤตรัฐธรรมนูญในปัจจุบันไม่ใช่การเข้าร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญตามเกมของพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งต้องการพิทักษ์รัฐธรรมนูญของคณะรัฐประหารและต่ออายุให้กับระบอบ ประยุทธ์แต่ต้องร่วมกันผลักดันให้เกิดการลงประชามติ เพื่อยกเลิกรัฐธรรมนูญ 2560 คู่ขนานไปกับการทำลายหัวใจการสืบทอดอำนาจด้วยการปิดสวิตช์สวก่อน การแก้ไขระบบเลือกตั้งหรือประเด็นปลีกย่อยอื่นๆโดยไม่ยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นย่อมเป็นการเดินเข้าสู่กับดัก และขนมล่อทางการเมืองของระบอบประยุทธ์จันทร์โอชา พี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรจะถามไหมครับ
แล้วเราจะยื่นเองนะคะ เรื่องของการเสนอแก้272เนี่ยค่ะ
ไม่ครับ272เราจะเซ็นร่วมกับเพื่อไทยครับ
เอาขอโทษค่ะเรื่องยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่อะค่ะร่าง272
ต้องทำตามทำพรบประชามติให้เสร็จก่อนเพราะคราวที่แล้วก็เห็นกระบวนการพอเรายื่น256เข้าไป ก็โดนศาลรัฐธรรมนูญตีความมาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตามหลักแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของ256ที่มีอยู่หรือตามกระบวนการเนี่ยมันก็ต้องประชามติก่อนประชามติเสร็จแล้วก็ค่อย เราก็เตรียมร่างของ256ไว้รวมถึงระบบการเลือกตั้งของเราด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องโฟกัสที่272ก่อนไม่อยากให้มันเกิดความสับสนในสังคม
เพราะเราไม่เชื่อมั่นใช่ไหมคะที่ต้องทำพรบประชามติก่อนเพราะเราไม่เชื่อมั่นว่าถ้าเกิดยื่นไปแล้วมันจะติดตกเหมือนเดิมนะคะ
ก็ตามกระบวนการคราวที่แล้วไปถึงวาระ1วาระ2แล้วก็บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าต้องทำประชามติก่อนอันนี้ก็น่าจะเกิดความชัดเจนขึ้นว่ากระบวนการที่ถูกต้องควรจะเป็นอะไรพรบประชามติก็อยู่ในการวินิจฉัยพิจารณาของสภามาเหลืออีกแค่10มาตราเท่านั้นตามการเรียงลำดับความสำคัญของกฎหมายแล้วก็คิดว่าพรบประชามติน่าจะขึ้นมาก่อนการพิจารณาการแก้รัฐธรรมนูญย่อยของทางพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง
แล้วสมมติถ้ามีกระบวนการอย่างที่ตั้งข้อสังเกตไว้จริงๆค่ะเราทำยังไง
กระบวนการอันไหนนะครับ
ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าจะมีการตกเรื่องของพรบประชามติ
คือถึงต้องวันนี้ถึงต้องมีการแถลงข่าวเพื่อที่จะเรียกร้องไปทางท่านประธานสภาครับตามหลักแล้วมันไม่ควรที่จะเอาความต้องการหรือเจตจำนงของพรรคการเมืองไหนมาเหนือกฎหมายที่เป็นกฎหมายสำคัญแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วของรัฐสภา ก็เรียกร้องไปทางท่านประธานสภาณการแถลงข่าวครั้งนี้ครับ
ที่มีการถามเรื่องของความเห็นที่บอกว่าระบบเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 40 ค่ะคาดว่าระบบเลือกตั้งว่าถ้า ข้อสังเกตว่าเป็นเพราะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเสียเปรียบในเรื่องระบบเลือกตั้งนี้หรือเปล่า
ไม่จริงครับพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะต่อสู้กับการเลือกตั้งทุกระบบการเลือกตั้งอย่างเต็มที่นะครับ ส่วนคำถามเรื่องเกี่ยวกับจำนวนบัตรเลือกตั้งเนี่ยจริงๆพรรคก้าวไกลก็เห็นด้วยกับจำนวนบัตร2ใบ แต่จำนวนบัตร2ใบระบบเลือกตั้งเนี่ยมีหลายระบบไม่ได้มีระบบที่จะต้องเป็น2540อย่างเดียวเราต้องการระบบการเลือกตั้งที่ตอบโจทย์เจตจำนงใกล้เคียงกับเจตจำนงของพี่น้องประชาชนมากที่สุด ถ้า 20% ของพี่น้องประชาชนเรื่องพรรคการเมืองนี้เขาก็ควรที่จะมีสสที่มาจากเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อตามเจตจำนงของเขาโดยตรงใช่ไหมฮะไม่ได้หมายความว่าถ้า มาจาก 20% แล้วเกิดว่ามากกว่าแล้วกลายเป็นเสียงตกน้ำทำให้พรรคใหญ่ก็ใหญ่ไปเลยพรรคเล็กก็เล็กไปเลยเนี่ยมันก็เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการจะกระตุกความคิดของพี่น้องประชาชนแล้วก็สังคมก็คือว่า2ใบดีเพราะว่ามันจะบอกเจตจำนงว่าคุณชอบพรรคอะไรแล้วก็คุณชอบสสเขตคนไหนแต่วิธีการคำนวณก็ดีวิธีการ จัดสรรระหว่างเขตกับบัญชีรายชื่อก็ดีเนี่ยมันมีหลากหลายมากมายหลายวิธีเหลือเกินแต่สิ่งที่เราวิเคราะห์แล้วคิดว่าไม่มีเสียงของพี่น้องประชาชนตกน้ำเนี่ยก็คือระบบจัดสรรส่วนผสมหรือว่าMMP ซึ่งเป็นระบบของเยอรมันครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ